สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำน้อยๆคือเก่าค่ะ กลับมาพ้อกันก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังคือเก่าค่ะมื้อนี้เนื่องจากฉวีวรรณก็บ่ได้ลงคลิปยาวแบบนี้มาดนเนาะค่ะก็สิพาชมบรรยากาศในร้านก่อนจ้า บรรยากาศก็คือเก่านะคะเสื้อผ้าก็ยังมีบ้าง แต่ก็บ่ได้ลงหลายลงแต่ที่ขายได้นี่ค่ะก็เป็นกางเกงวอร์มหมวกยังขายได้เรื่อยๆขาสั้นขายาว ด้านหน้าก็สิเป็นขนมค่ะ เป็นพวกขนม แห้งขนมสด ก็ยังลงขายแล้วก็ด้านซ้ายมือนี่ค่ะน้ำปั่นก็ขายคือเก่าค่ะ แล้วก็มีเพิ่มเติมมาคือฉวีวรรณ รับส่งพัสดุนำค่ะ เพื่อบ่ให้แบบ ยอดขาย ลดลงนะคะก็ได้อย่างละนิดละหน่อยเสริมกันค่ะทุกคนนี่ก็ยังรองเท้าก็ยังมีคือเก่ามี บ่ทันได้แกะลงมีเพิ่งเอามาใหม่ก็มีค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านค่ะ คือเก่าบ่คะ <laughs> ทุกคนบ่ได้พ้อกันหลายเดือน นี่จ้ะบรรยากาศก็คือเก่าตู้แช่ก็ยังมีคือเก่าแล้วก็บรรยากาศหลังร้านเดี๋ยวพาเข้าไปชม กลางๆร้านที่บริเวณนี้ที่ฉวีวรรณก็มักสิมาถ่ายคลิปเนาะค่ะก็คือเก่าค่ะทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้แล้วก็ด้านขวา นี่จ้ะก็เป็นเครื่องเขียนฉวีวรรณก็ลงบ่หลายค่ะเพราะว่า สิขายได้ช้ากลุ่มนี้ก็ยังมีบางนิดหน่อยประมาณนี้ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเล่าสู่ฟังเนื่องจาก ประมาณช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนาะค่ะที่ฉวีวรรณก็สิเคยลงค่าไฟว่าค่าไฟสิแพงในช่วงเมษาช่วงพฤษภานะคะก็เคยจ่ายแพงสุดประมาณ 4,700 บาทนี่ค่ะแต่ว่า ของปีนี้ค่ะกะส่วนหนึ่งคิดว่ารัฐบาลเพิ่นลดค่าไฟนำค่ะฉวีวรรณก็จ่ายของเดือนล่าสุดเดือน พฤษภาเนาะค่ะเดือน5 3,700 บาท กะพอดีที่เคยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการ ใช้ไฟการลดค่าไฟมีการประหยัดจั่งใดนะคะพอดีก็มี FC เพิ่นแนะนำเข้ามาว่า ให้ใช้เป็นโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัย FC บางท่านเนาะค่ะแบบว่าที่ฉวีวรรณ เคยเข้าไปตอบคอมเมนต์ ตอบ ข้อความแรกค่ะข้อความที่2ที่3สิบ่เห็นในสิบ่โชว์ขึ้นมาบางท่านอุ๊ยเป็น10เดือนจั่ง YouTube จั่งแจ้งเตือนมาว่ามีคนมาเม้นอีกอะค่ะฉวีวรรณก็เพิ่งเห็น แล้วก็เม้นนี่ก็น่าสนใจเพิ่นแนะนำว่าให้ใช้เป็นโซลาร์เซลล์บ่ว่าสิเป็นไฟแสงสว่างฉวีวรรณก็สนใจอยู่ค่ะ ก็อาจสิไปลองหาซื้อที่แบบดีๆแหน่ตามร้านแถวใกล้บ้านหรือในห้างในหยังแบบนี้ค่ะ เป็นจั่งใดก็สิเอามาเล่าสู่ฟังอีกค่ะ เพื่อให้ประหยัดค่าใช้ไฟลงเนาะค่ะ เดือนล่าสุดนี่ก็ตามที่บอก 3,700 ก่อนหน้านี้ก็อยู่ประมาณ 3,700 ค่ะ ปีนี้ปี 68 นี่ค่ะยังบ่ทันถึง 4,000 ค่ะทุกคนก็ถือว่าปีนี้ค่าไฟก็บ่ได้แพงแรงก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่านี่ค่ะ บรรยากาศช่วงนี้บ้านเฮาเนาะค่ะก็บ่ได้ครึกครื้นแต่ก็ขายได้เรื่อยๆฉวีวรรณก็ร้านอยู่ไกลชุมชนเนาะตามที่เคยเล่าให้ฟังก็พยายามเอาอันนั้นอันนี้มาลงเพิ่มมาเสริมตามที่เฮาสามารถเฮ็ดได้เฮ็ดผู้เดียวค่ะเฮ็ดขายผู้เดียว เพราะว่าสามีเพิ่นก็มีงานของเพิ่นค่ะนี่ค่ะก็เอามาเล่ามาแชร์ให้ฟังประมาณนี้ค่ะก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ